คุณความดีเป็นเกียรติศรีของการเรียนเรามีนางฟ้าผู้ขวัญปรัชญาวิชาการเด่น ธงสีชมพูคู่การกีฬาพาให้
สวัสดีครับ เราตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวัตรจังหวัดขอนแก่น วันนี้เราจะเสนอเสนอความเป็นโรงเรียนพระราชทานความภาคภูมิใจของลูกนางฟ้าครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นณโรงเรียนนี้ และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโรงนี้ เราจะพาพวกท่านไปดูครับกับโรงเรียนพระราชทาน
ค่ะสำหรับความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนรางวัลพระราชทานมีหลายอย่างมากมายค่ะ เรามีทั้งอาคารใหม่ทางด้านนู้นนะคะ ซึ่งเป็นอาคารหนึ่งแล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่จะมีการทำนำป้ายเหล่านี้ค่ะ จะเป็นป้ายบอกห้องสำคัญต่างๆ หรือว่าคำขวัญหรือปรัชญาโรงเรียนต่างๆ เพื่อเป็นการแนะนำสำหรับผู้ที่เข้ามาโรงเรียนแล้ว จะได้ไม่ต้องสอบถามอะไรให้ ให้ลำบากค่ะ ค่ะ แล้วก็ลานอเนกประสงค์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ทางเรียนเราได้จัดทำขึ้นใหม่ เพื่อเป็นการให้นักเรียนทุกคนได้มาออกกำลังกายค่ะโดยเราจะใช้พื้นที่ทุกพื้นที่อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดนะคะสำหรับพื้นที่ในโรงเรียนที่มีการปรับปรุงอย่างเช่น เรามีการแนะนำผลงานหรือนักเรียนที่ดีเด่นของโรงเรียนต่างๆด้วยการนำทำผ้าไวนิลเช่นนี้ค่ะ มาเพื่อเป็นการประกาศให้รู้ว่าโรงเรียนเรามีคุณภาพสมกับ
มันคงหนักหนาสามัคคีดีเป็นหนึ่ง มีอุปสรรคลูกสีชมพูไม่
และก็อย่างเช่นตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการนำป้ายมาแขวนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆคำศัพท์ความรู้ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษากันอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีการนำพระบรมราโชวาทไปติดไว้ตามที่ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้อ่านเพื่อเป็นคติสอนใจอีกด้วยค่ะ ค่ะและสถานที่แห่งนี้ก็คือหอประชุมสิริสำอางค่ะ เป็นหอประชุมใหญ่ประจำโรงเรียนกัลยาณวัตรซึ่งเป็นสถานที่สำคัญที่เราใช้ต้อนรับแขก ไม่ว่าจะเป็นการประเมินการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะจัดขึ้นในภายในโรงเรียนนะคะ รวมถึงสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นที่ในการ เอ่อเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใช้ในการประเมินโรงเรียนพระราชทานค่ะ ซึ่งตัวหอประชุมจะเป็นอาคารสองชั้นนะคะ ด้านบนจะเป็นของห้องประชุมที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นหอประชุมของโรงเรียนที่สวยที่สุดเลยค่ะ ส่วนด้านล่างเราจะนำมาใช้ประโยชน์ในการเป็นโรงอาหารเช่นนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นอาคารหกค่ะหรืออาคารคหกรรม ซึ่งเป็นอาคารสูงสามชั้น โดย จุดประสงค์หลักก็คือชั้นล่างเราจะใช้เป็นโรงอาหารโครงการอาหารกลางวันของนักเรียนระดับชั้นม หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนเป็นการฝึกการเข้าสู่ขบวนเพื่อก่อนที่จะไปรับประทานอาหารข้างนอกค่ะ ส่วนชั้นสองและชั้นสามจะเป็นห้องพักครูแล้วก็ห้องเรียนต่างๆของหมวดการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งงบประมาณทั้งหมดในการสร้างอาคารนี้นะคะ จะเป็นของโรงเรียนทั้งสิ้นเลยค่ะ
คุณธรรมและความรู้อันยั่งยืน ไม่แปรเป็นอื่นย่อมนำไปสู่ความเจริญ
ค่ะ หลังจากนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศทั่วโรงเรียนของเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือเป็นบรรยากาศใหม่ที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเห็น คิดว่าสวยไหมคะต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ โรงเรียนเราไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน ก็อาจจะเป็นเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนพระราชทานก็ได้นะคะรวมถึงมีแบบนี้บรรยากาศดีๆ ให้เราอยู่ น่าอยู่ไหมคะ ที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คน เพราะว่ามีความร่มรื่น น่าอยู่ มีศาลาให้นั่งพัก ให้นั่งทำการบ้าน เป็นที่พักพิงที่ดีที่สุดเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าทุกๆคนก็คงจะชอบด้วยนะคะ โรงเรียนของเรายอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดของความภาคภูมิใจ ที่สุดของโรงเรียนรางวัลพระราชทานสถานศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนกัลยาณวัตร ที่สุดของอายุยืนนาน แปดสิบ ปีของที่นี่ และเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่โรงเรียนของเราได้รับรางวัลพระราชทานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ ดังคำขวัญที่ว่า คุณความดีเป็นเกียรติศรีคู่กัลยา ขอบคุณครับ
คุณความดีเป็นเกียรติศรีคู่กัลยา เรามีนางฟ้าคู่ขวัญปรัชญาวิชาการเด่น ธงสีชมพูคู่การกีฬาพาให้ร่มเย็น น้องพี่เป็นพลังยิ่งใหญ่คู่ในสถาบัน ชาวกัลยาใฝ่ศึกษามานามัน เคยมีคำขวัญเตือนฤทัยซึ่งในคุณค่า